ตอนนี้อยู่แปลงคลองวานนะคะ ข้างหน้าคือเขาคลองวาน แล้วมีสะพานที่เป็นลำห้วยนะคะ เราเลี้ยวซ้าย มีบ้านคนอยู่ ตลอดทาง เรามาดูว่าเราจะไปแปลงอำเภอเมือง
โอ้ยแสบขาไปแล้ว
หนามเกี่ยวเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ยที่ของไอ้กุ้งที่เมียฝรั่งซื้อ
อืม
เนี่ยป้าบอกให้ลุงเอาต้นหัวกระจกเนี่ยมาปลูกไม่ยอมปลูก
จากตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือออกเพชรเกษม ตรงไปสุดทาง เห็นรถวิ่งอยู่ไกลๆ โอเคเราตรงมา ตรงนี้นี่เขากำลังจะทำถนนนะคะ ตรงนู้นเขาล้อมหมวก อ่าวมะนาว ขับไปไวๆ นาน
โคตรร้อนเลย
พอมันนานแล้วมันอัพลำบาก ระวัง แดดฟ้าสวยเลยอะ
ป้าว่าจากตรงนี้ไปเอามะนาวไม่น่าจะถึงสามโลนะ กิโลก็ป้า
หรอ หนูก็พูดเผื่อไว้
<laughs>
คือถ้ามันใกล้กว่าลูกค้ายัง happy ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเงาอีกใช่ไหม
อ่า ถ้าเกิดลูกค้าเขามาวัดแล้ว เอ้า มัน มันเกินสามโลคุณเจี๊ยบ
เออ
แต่อันนั้นจะโดนด่าไง
เออเลยสามโลไปซะเลย
<laughs> เอาเลยสามโลไปก่อน
มึงก็ดูเขาเขาเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนั้น
นี่เราถึงแปลงอันนั้นยังเลยมาแล้วนี่
แปลงหนา
แปลงที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยเลยมาแล้ว
จะออกมาตั้งนานนี้แล้ว ตั้งแต่ตอนขึ้นสะพานแล้ว
<laughs> เลยแปลงเลยแปลงอำเภอเมืองมาแล้วนะคะ
ตอนที่แกฝักมือให้เจ้าเอ็กซ์นั่นแหละเจ้าเอ็กซ์มันก็นึกว่าจะเบาที่ไหนนะแกก็
<laughs>
ผ่านมาพูดอะไรไม่รู้แกมันก็เลยขับมาเลย
โอเค
อีเส้นนี้ทำเป็นคอนกรีตก็กริบ
ค่ะ แล้วก็จะมาบรรจบเส้นนี้นะคะ
อ๋อหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ เคหะเอื้ออาทรประจวบ
หน้าเป็นโรงเรียนหนองบัว อุ้ย เอาเลย
ไม่ต้องออกขวาหรอกเดี๋ยวแต่โผล่ไปหน่อยระวังมอเตอร์ไซค์ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะออกถนนเพชรเกษมแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูอ่ะเลี้ยวไปเลย เลี้ยวซ้ายไปทางนู้นก็เป็นเพชรเกษมค่ะ ประมาณ ร้อยเมตรได้เนาะ
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อยเมตรดีนะคะ ก็ถึงถนนเพชรเกษมแล้ว
เจ็ดสิบเมตรได้